เกิดเป็นคำถาม แห่งความข้องใจ เกิดมาเพื่อใคร ต้องเดินไปทางใด อีกกี่คำถาม ออกจากหัวใจ สุขทุกข์ของใคร ไม่มีอะไรแน่นอน
พวกฝรั่งคนอังกฤษนะโดยเฉพาะเขาจะไม่ show off อะไรแต่เขาจะไม่พูด อะไรแต่อะไรอย่างลูกคนโตเนี่ยเขาบอกคนกับคนเล็กด้วยเนี่ยเขาบอกแม่เวลาแม่แจกเงินใครไม่ต้องถ่ายรูปได้ไหม ไม่ต้องถ่ายรูปไม่ต้องมาโชว์ <laughs> คือเราเห็นว่าเราไปเอาเงินหยอดกระปุกเข้ามาไงใช่ไหมมันก็ต้องถ่ายไปให้เขาดูบ้างเป็นกิจกรรมเป็นอะไรแต่อะไรคือเราก็คิดแบบ innocent ของเราอย่างนี้ใช่ไหมแต่เขาเนี่ยเขาคิดลึกซึ้งกว่า เขามองเนี่ยในแง่ที่ว่า แหมทำอย่างเงี้ยต้องมา show off กันเหรอต้องมานั่งถ่ายรูปอะไรต่ออะไรพวกนี้เห็นไหมคะตรงนี้เนี่ยมันน่าเล่านะเพราะเราจะได้เห็นการคิดเนี่ยของเขา ว่าเขาคิดเนี่ยไม่เหมือนเราของบ้านเรามีอะไรต่ออะไรมาถ่ายรูปกันนะมาโชว์อะไรต่ออะไรให้เขาดูอะไรต่ออะไรนี้ซึ่งที่จริงเนี่ยมันเป็นอีโก้ที่มันลึกซึ้งนะพูดไปมันอีโก้ที่ลึกซึ้งแต่ในส่วนที่อาจารย์ทำเนี่ยในเรื่องโครงการหยอดกระปุกตรงนี้เนี่ย คือมันไม่ใช่ทำเพราะอีโก้ ไม่ใช่ทำเพราะว่าอยากจะอวดอ้างอะไรเพราะแต่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์มันเป็นโครงการหยอดกระปุก ที่มีคนเนี่ยเอาเงินของเขามาหยอดกระปุกเพื่อให้มีกิจกรรม ใช่ไหมเพื่อให้มีกิจกรรมออกไปในการช่วยเหลือผู้คน ฉะนั้นมันก็จะต้องมีบ้างที่เอาภาพของการทำงานอันนี้เนี่ยออกไปหรือถึงแม้ไม่ได้ถ่ายภาพเอาไว้ซึ่งหลายครั้งเนี่ยเราก็ถ่ายภาพอะไรกันเนี่ยไม่มันไม่ทันนะเพราะว่าอย่างแค่จอดรถไปเติมน้ำมันแค่นั้นเนี่ยอาจารย์เนี่ย ควักเงินเนี่ยออกไปเลยแจกตั้งแต่พวกนะเด็กปั๊มอะไรต่ออะไรเนี่ยทั้งหลายอ่ะแล้วก็เดินเรียบไปคือไปหาคนล้างห้องน้ำก่อน คนล้างห้องน้ำเนี่ยอันสุดท้ายคนล้างห้องน้ำหายไปไหนคิดว่าจะเดินกลับรถแล้วไม่กลับไปถามคนล้างเขาถึงชี้ให้อะ คนล้างห้องน้ำแล้วทีนี้คนล้างห้องน้ำเนี่ยเขาพูดไงมาเขาบอกว่า พี่ป้าอะไรเนี่ยบอกว่าให้คุณคนนั้นด้วยได้ไหมเขาก็ลูกจ้างนะ โอ้โหพูดแค่นี้นะเรานี่ คือซาบซึ้งเนี่ยในความเมตตาของเขาที่อยากจะช่วยเพื่อนที่เขากินนี้นั่งเมากันเนี่ยนะอาจารย์ก็เลยไปแจกให้ทีนี้นะพอรู้ว่าคำว่าคือว่าเขาก็ลูกจ้างนะทีนี้ช่วงเดินกลับมาที่จะไปกลับไปรถเนี่ยอาจารย์ก็พูดดังๆอ้าวคนไหนลูกจ้างคนไหนลูกจ้างโหเขายกมือกันใหญ่เลยคนไหนลูกจ้างเอาซองไปคนไหนลูกจ้างเอาซองไปเพราะพวกขายลูกชิ้นอะไรแต่อะไรพวกนี้หมูย่างหมูปิ้งอะไรพวกนี้มันไม่ใช่ว่าเขาเป็นเจ้าของร้านที่ไหนอะลูกจ้างทั้งนั้นเลยอะ ใช่ไหมตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดแต่ตรงนี้อะทีนี้เนี่ยเราก็แจกเรี่ยราดเลยล่ะ ฉะนั้นแค่จอดรถนะคะบางทีแค่เนี่ย10 นาที15 นาทีแค่นั้นเนี่ยอาจารย์เนี่ยหมดไปเนี่ยแล้วซองละ200 200นะคะมันก็หมดไปได้เร็วเหมือนกันน่ะอย่างที่เนี่ยที่เล่าเมื่อวานนี้เนี่ย13 ซองที่กับคนกวาดถนนน่ะตอนมาศาลายาทรายก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ได้รับโทรศัพท์จากเขาที่จริงอาจารย์ควรที่จะขอโทรศัพท์ของเขามากกว่า เพราะเขาอาจจะเขินหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่เราไม่รู้ก็ไม่เป็นไร นะคะถ้าเขาติดต่อมาก็เอาก็ดีถ้าเขาไม่ได้ติดต่อก็ไม่เป็นไรเราก็ปล่อยไป นะคะปล่อยไปเพียงแต่สงสารคนที่ไม่ได้ซอง30 ซองเรามีให้เขา13 ซองแค่นั้นเองมันไม่พอ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนของโครงการ หยอดกระปุกที่มันเป็นกิจลักษณะ ก็เป็นสาเหตุที่ว่าต้องถ่ายรูปไว้บ้างต้องพูดถึงบ้างเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะหยอดกระปุกเนี่ยมันก็หายไปอันนี้เนี่ยลูกศิษย์ที่เชียงรายเขาก็เขียนมานะคะหลังไมค์บอกอาจารย์หนูกำลังสร้างบ้านอยู่ที่นี่มีคนงานเนี่ยประมาณ13 15บางที20คนมันไม่แน่เป็นบางวันหนูขอซองหยอดกระปุก ของอาจารย์ได้บ้างไหมนะส่งมาทางหนูหน่อยอะไรต่ออะไรพวกนี้ อาจารย์ก็บอกว่าไปนับมากี่คนก็บอกว่าเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยแล้วโอเคเดี๋ยวจะส่งให้ นะคะ เนี่ยโครงการหยอดกระปุกเนี่ยเชื่อว่าในอนาคตมันก็กระจายไปเรื่อยๆอย่างช่วงโควิดตอนต้นๆนะคนก็โอ้โหไปเอาเงินแสนออกมาเนี่ยแจกคนละร้อยละร้อยอะไรแต่อะไรตอนนี้ซาไปละ ตอนนี้ซาไปแต่ที่จริงของเราเนี่ยแจกมาหลายปีแล้วเรื่องแจกคนนะคะอาจารย์เนี่ยแจกตั้งแต่มาพูดกับพวกเราให้เป็นโครงการ นะคะอาจารย์แจก เป็นกิจวัตรเป็นนิสัยทุกครั้งที่กลับมาเมืองไทยนะคะโดยการเอาเงินทำบุญจากพวกเราเงินขายหนังสือก็คือเงินส่วนตัวนี่แหละนะคะทำจนถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้แล้วก็คนที่ เราต้องการช่วย นะคะอยากที่จะช่วยหรือว่าเขาอยากให้เราช่วยมันมีมากขึ้น มีมากขึ้นอันนี้ไม่ใช่แค่เรียกว่ากลุ่มละรากหญ้านะคะมันยังมีกลุ่มอย่างไม่นานมานี้เมื่อเดือนไม่ถึงเดือนก่อนเนี่ย 2-3 อาทิตย์ก่อนเนี่ยก็ส่งเงินก้อนหนึ่งไปที่คาเมรูนนะคะ เนี่ยส่งไป500ปอนด์ให้เขาเนี่ยแบ่งกันเพราะที่นั่นเนี่ยเขาลำบากเนี่ยก็เยอะเลยถึงขนาดนะไม่มีอะไรที่จะกินอันนั้นก็ช่วยไปเนี่ย1อาทิตย์กลับมานะคะ น้องที่เคยช่วยอาจารย์ทำอาหารอะไรต่ออะไรซึ่งอาจารย์ก็ดูแลเขาอยู่ตั้งแต่ที่เขามาช่วยเราทำอาหารเพื่อที่จะหารายได้เพิ่มเติมในการสอนที่วัดมหาธาตุเนี่ย เขาก็ลำบากในเรื่องเงินก็มาขอบอกว่า นะพี่วันเรียกพี่วันเนี่ย รถเนี่ยมันประกันเนี่ยหมดแล้วปีก่อนพี่ก็ทำให้อะแต่ตอนนี้หนูก็ไม่มีเงินยิ่งโควิดอะไรด้วยงานไม่มีพี่ช่วยออกเงินค่าประกันให้หนูหน่อยได้ไหมก็ 20,000 กว่าบาท 20,000 กว่าบาท นะซึ่งปีก่อนอาจารย์ก็ทั้งออกค่าซ่อมรถให้ออกค่าประกันให้แล้วก็แถมอะไรที่จะให้ซื้อกับข้าวอะไรอีกหมดเป็น 4-5 หมื่นนะพันกว่าปอนด์นะที่ใช้อันนี้ก็คือในส่วนตัวของอาจารย์ ที่ควัก เข้าใจไหมแล้วก็ยังมี ทีมงานอะไรภูเก็ตเชียงใหม่ที่เขาลำบาก ซึ่งคนเหล่านี้มันไม่ใช่จะช่วยทีละ200ได้เราต้องช่วยเป็นหลักพัน บางครั้งหลักหมื่น ฉะนั้นแต่ส่วนนี้เนี่ยอาจารย์มักจะไม่ค่อยได้เอาออกมาพูดแต่ต้องการให้รู้ว่า ถึงแม้อาจารย์จะไม่ได้พูดถึงไม่ได้ส่งรูป นะคะเรื่องที่จะเอาเงินไปแจกอะไรต่ออะไรให้เนี่ย แต่ว่าเรื่องการช่วยเหลือคนนะคะอาจารย์ทำอย่างต่อเนื่อง ทำอย่างต่อเนื่อง เนี่ยยังรู้สึกเจอรี่เข้าเลยเพราะว่ามาอยู่ที่ศาลายาเนี่ยตั้งแต่วันที่23ธันวานะคะกลับไปอีกทีเนี่ยก็ เมื่ออาทิตย์ก่อนนี่เองแล้วในหัวมีแต่บอกว่าเดี๋ยวต้องรีบเอาเงินไปแจกพวกแม่บ้านรปภ.ที่สตาร์วิว เพราะว่าก่อนมาไงก็สัญญากับเขาบอกว่าเดี๋ยวปีใหม่อาจารย์จะกลับมาแจกนะ แล้วอาจารย์ก็ไม่ได้กลับไปจนกระทั่งเนี่ยวันที่ประมาณเท่าไหร่18 19อะไรต่ออะไรพวกนี้ พอกลับไปถึงอ้าวทำไมน้องรปภ.ที่ตึกบีหน้าใหม่อ่ะน้องเพิ่งมาทำงานเหรอเขาบอกว่าหนูเพิ่งมาทำ2วันเองอ้าวแล้วชุดก่อนไปไหนอ๋อเขาหมดสัญญา โอ้อาจารย์นี่เจอรี่เข้าเลย เพราะว่าเราก็เจอกันทุกวันนะเนาะตอนที่อยู่คอนโดอ่ะแล้วก็ทักทายกันเขาก็รู้จักเราแบบอย่างดีเนี่ยแค่มาส่งอาจารย์เนี่ยโอ้โหเขาก็ช่วยอะไรต่ออะไรเนี่ยอย่างดีเลยใช่ไหม แล้วมันก็เรียกว่านะแค่อยู่ตรงนั้นเดินไปเดินมาเจอหน้ามีอาหารอะไรต่ออะไรให้เขา แล้วเราเป็นเพราะเราไปสัญญาไงว่าเดี๋ยวอาจารย์จะกลับมาแจกซองตอนปีใหม่ แต่เรากลับไปช้า2วันแค่นั้นเองแล้วเขาเปลี่ยนทั้งชุดเลยอะรปภ.ของเขาเปลี่ยนทั้งชุดเลยประมาณเนี้ย 16-17 คน ซึ่งอาจารย์แจกทีไรก็แจกทุกคน ใช่ไหมก็เลย แต่กลุ่มแม่บ้านพวกคนสวนอะไรพวกนี้เขาก็ยังอยู่ นะคะแล้วก็เลยเนี่ยก็คือเสียใจในแง่ที่ว่า เราสัญญากับเขาแล้วเราไม่ได้ทำแล้วก็ไปตามเขาก็ไม่ได้ด้วยเพราะก็เปลี่ยนทั้งชุดเลยไปไหนต่างคนก็คงต่างจะแยกแยะกันแยกย้ายกันไปแต่ในช่วงที่เขาอยู่เนี่ยเราก็แจกเนี่ยเขาเยอะ นะแล้วก็วันที่ออกจากคอนโดก็แจกทุกคนเนี่ยอีกทั้งคนสวนทั้งอะไรต่ออะไรเราเห็นพวก Grab มอเตอร์ไซค์เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเอาแจกด้วยนะเข้ามากันเนี่ยเดี๋ยว 3 4 5 คนอะไรเนี่ยแจก พอมาถึงตรงนั้นนะถึงแจกไปเนี่ยคนกวาดถนนนะก็ถึงศาลายา ตรงนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคะว่าโครงการหยอดกระปุกสำหรับอาจารย์แล้วอะจะไม่หยุด แล้วตอนนี้นะคะบัญชีของอาจารย์เนี่ย บัญชีหยอดกระปุกบัญชีสถาบันบัญชีส่วนตัวอาจารย์เทรวมกันเลย ไม่มีบัญชีส่วนตัวของอาจารย์ละถ้าตรงไหนขาดก็คือ มันจะต้องมีให้ มันจะต้องมีให้อย่างเนี้ยอย่างที่เนี่ยโอนไปให้คนนั้นคนนี้อะไรเนี่ยก็คือถ้าในหยอดกระปุกไม่มีอาจารย์ก็เอาเงินเนี่ยควักของเงินส่วนตัวของตัวเองส่วนตัวของอาจารย์มันส่วนตัวยังไงมันก็ไม่ได้ส่วนตัวอะไรมาก ก็คือเป็นเงินจากการขายหนังสือเงินจากการบริจาคนะคะทำบุญเนี่ยกับอาจารย์ของพวกเรา นะคะตอนนี้อาจารย์เนี่ยไม่ได้แยกละ เพราะว่าเนี่ยสถาบันถ้าซื้ออะไรแต่อะไรเนี่ยก็เนี่ยคือไม่เราก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะแล้วเป็นเพราะว่าที่อังกฤษอาจารย์มีเงินเกษียณแล้ว มีเงินเกษียณที่จะดูแลการจ่ายบิลที่นั่น การจ่ายบิลที่นั่นแล้วก็เงินที่เหลือส่วนมากเนี่ยมีไว้ช่วยคน ฉะนั้นอาจารย์เนี่ยนะจะรวยในเรื่องโภคทรัพย์เนี่ยไม่ได้แต่เป็นเพราะเรารวยในเรื่องของอริยทรัพย์ ใช่ไหมเราร่ำรวยในเรื่องของอริยทรัพย์ฉะนั้นเราจึงมี power ที่จะให้แม้ในส่วนโภคทรัพย์มีน้อยก็ตาม เราก็ช่วยเท่าที่เราทำได้คือถ้ามีมากกว่านี้นะโอ้ย แจกมากกว่านี้มากกว่านี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของโครงการหยอดกระปุกนะคะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยยังอยู่ในสถานะที่พอจะช่วยไหว ก็ขอให้ช่วยกันหยอดไปเรื่อยๆ นะคะหยอดไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะ